พี่เก่าครับ แล้วถ้าตอนเนี้ย
ครับ
ถ้าทีมอื่นจะสู้เนี่ย จะมีใครสู้ได้ไหมในการดึงมาร์กกลับไป
Honda
ไหว
ก็ไม่แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าดึงกลับไปแล้วรถคุณพร้อมให้มาร์คหรือเปล่า
อือหือ นอกจากเงินแล้วก็ต้องดูนักแข่งก็จะดูอ่าสภาพทีมสภาพรถด้วยว่าว่าสามารถไปถึงจุดที่เขาต้องการหรือจุดสุดยอดได้หรือเปล่า
ใช่ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามาร์คคงมองอย่างรอบคอบที่สุดคือการจะไปขี่รถที่มันอาจจะเสี่ยงให้คุณล้มหนักๆได้อีกครั้งหนึ่งอะ
อ่าฮะ
ในช่วงปลายอาชีพแล้ว
อืม
นะครับมันมันคงไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับเขา
ครับผม
อืม
อ่าคุณปาร์คแจ้งมาบอกสนามเคเลสก็จะประเดิม MotoGP Rookie ครับนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
สนับสนุนโดย จี พี พี เมืองไทยประกันภัย ยิ้มได้เมื่อภัยมา สนับสนุนโดย New Honda Giorno Plus
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะก็ต้อนรับทุกท่านนะครับหลังจากที่ผ่านช่วงหยุดยาวสงกรานต์นะครับมาอยู่ด้วยกันกับพวกเราสองคนพี่โหน่งชานนท์กับดิดและผมเก่าวิโรจน์พงษ์มงครับกับรายการ
ครับผม ครับผม
Speed Up ครับครับมาก็มาครับเดี๋ยวมาพูดคุยอัปเดตข่าวสารกันหลังจากที่ห่างหายกันไปดังนั้นข่าวสารมันจะขมวดรวมกันค่อนข้างเยอะ
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการแข่งขันเอ่อหลากหลายรายการเลยนะครับโดยเฉพาะฟอร์มูล่าวันแล้วก็ย้อนกลับไปช่วงสงกรานต์ก็คือ
ใช่ครับผม
MotoGP
ใช่เดี๋ยวเราก็มาสรุปกันสั้นๆเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ก็มี MotoGP สนามที่ห้าที่เฮเลสก่อนไปเฮเลส
ยังไงฮะ
เรามาดูที่สรุปผลที่กาตาร์กันนิดหน่อยละกัน
อ่ะก็ขมวดสถานการณ์กันหน่อยแล้วกัน
ใช่ครับผม
นะครับที่กาตาร์เนี่ยเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องของคะแนนสะสม
อืม
ที่ตารางนั้นเปลี่ยนตั้งแต่วันเสาร์เลยนะครับแล้วก็คนที่ดูเหมือนจะไม่นิ่งกลับกลายเป็นอเล็กมาเกสนะครับ
อ่าฮะ <chuckles> ครับผม
เรามาขมวดภาพรวมแล้วกันเนาะก็
ครับผมขอสั้น
มาร์คมาเกสครับมาร์คมาเกสกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งคว้า pole สี่สนามติดต่อกัน
ๆครับผม
ด้วยการทำลายสถิติที่กาตาร์ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็คว้าชัยชนะในรอบ sprint สี่สนามติดต่อกันอีกแล้ว
ครับผม โอ้โห
แล้วนี่ครับแล้วก็มาชนะการแข่งขันในวันอาทิตย์ก็คือรอบเมนกลางปีหลังจากที่ไปพลาดล้มที่ออสติน
ใช่ครับผมก็กลายเป็นว่าตอนนี้ ทางมาเกสนะครับ ก็คว้าไปเจ็ด
เจ็ดแชมป์แล้ว
เจ็ดแชมป์แล้วรวมทั้ง sprint แล้วก็สามสนามพลาดแค่สนามเดียวที่ออสตินเมื่อ
อ่า นี่คือเอาว่าตามตรงนะถ้าเกิดไม่แบบไม่ใจลอยอ่ะเออไม่ใจลอยที่ออสตินผมว่าเขาชนะ
อ่าฮะ ใช่ครับ
เท่ากับว่าจะชนะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
ครับผม
แล้วได้ pole ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนี่คือไม่ธรรมดานะครับ
นี่ผมขอแบ่งนาฬิกาได้ไหมเนี่ย
คุณโทรไปหามาร์กเลย
โอ้โห
มาร์คมาร์ค where you go last night <laughs> เอ้ยนั่นมันถ่อมเนี่ยเออ
<laughs> ครับผม
เพลงก็เพลงของเสียงพี่ลี่เสียงพี่ลี่เขาโห
โอ้โห เสียงพี่ลี่ นะฮะ
เอออะไรครับนี่ได้นาฬิกาจากการคว้า
ก็โอ้โหจะ
pole มาสี่เรือนแล้ว
มีอยู่แค่สองมือเนี่ย ตอนนี้ได้ไปสี่เรือนแล้วจะใส่ยังไงเนี่ยครับ
เออ อ้าวคุณไม่เคยเห็นเหรอคุณไม่เคยเห็นนาฬิกาเต็มข้อเหรอ
นาฬิกายืมเพื่อนมา
เอออันนี้เพื่อนผมชื่อมาร์คเออคืนไปแล้วคืนไปแล้วไม่มีปัญหา
อ่ะฮะ ครับผมไม่มีปัญหา
ครับ
นะ ก็ถือว่า
<laughs> ช็อตช็อต
ก็ถือว่าเป็นฟอร์มกลับมาเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งของมาร์คมาเกสนะครับ
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็คุยกันไปแล้วว่า การที่มาร์คพลาดในสนามที่ออสตินเนี่ย
อืม
จะทำให้เจ้าตัวเนี่ยกลับมามุ่งมั่นและมีสมาธิมากขึ้น และที่สนามที่กาตาร์ก็มาร์คแสดงให้เห็นแล้วว่าเขากลับมาแล้ว
ก็กลับมาใช้กลยุทธ์
อ่าฮะ
กลับมาขี่แบบวางแผนแบบแยบยลเหมือนเดิมนะครับคือช่วงแรกก็อาจจะเห็นนะครับว่ามันก็มีจังหวะที่มาร์คมาเกสกับอเล็กมาเกสนั้นปะทะกันที่เขาก็คุยมาคุยกันพี่น้องแล้วบอกว่ามันเป็นจังหวะที่มาร์คเนี่ยเดินคันเร่งมากไปแล้วก็ท้ายสไลด์ก็เลยยกคันเร่งนิดนึงแล้วจังหวะที่อเล็กเดินคันเร่งมาพอดีก็เลย
ครับผม อือฮึ ครับผม อ่า พอดี
ก็เลยชนกันจนทำให้หางหลังหรือว่า tail เนี่ยมันหลุดไปชิ้นหนึ่งแต่ไม่เป็นปัญหาสำหรับมาร์คนะครับก็แผนที่มาร์คใช้คือขี่
อือฮึ
save ยางในช่วงแรกปล่อยให้ใครเร็วก็เร็วไป
อืม อ่าฮะ
แต่เขาก็เลยบอกว่า race ของเขาเริ่มต้นจริงๆก็คือตอนที่เปโก้แซง
อืมครับผม
อ่านะครับนั่นนั่นคือสิ่งที่ทำให้มาร์คกลับมาสู่ชัยชนะอีกครั้งหนึ่งที่เราก็จะได้เห็นว่าอยู่ในเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบมากเหมือนที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ว่าข้อผิดพลาดที่ออสตินน่ะมันทำให้เขากลับมาทำงานแบบรอบคอบ
ครับผม ใช่ และกลายเป็นว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยแหละ มาร์คนี่แหละจะน่ากลัวแบบสุดๆอ่ะ
ใช่ไง
จะเป็นแบบโอ้โห
เออ ก็ตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ออกมาพูดหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่ออย่างริกามอนตี้เนี่ยนะครับริกามอนตี้ที่ที่เป็น crew chief ของเขาก็บอกว่า
ครับผม
ตอนเนี้ยมาร์คไม่มีจุดอ่อนเลย
อ่าฮะ
สิ่งที่เคยเป็นจุดอ่อนก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วอย่างการแข่งขันที่ออสตินอ่ะที่กาตาร์เนี่ย
อืม ครับผม
ที่เคยเป็นสนามที่เขาอาจจะชนะครั้งแรกหรือว่าครั้งล่าสุดเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อสิบปีเลย
อ่าฮะ
นะครับก็กลับมาแข็งแกร่ง
นี่ฮะ
แล้วทีนี้คนที่จบอันดับสองพี่หน่งเซอร์ไพรส์นะ
อืม
นั่นก็คือมาริกเบียเลสครับ
มูริบิอาเลสครับผม
เบียเลสสตาร์ทดีมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่เบียเลสแสดงให้เห็นคือความเร็วที่คงที่แล้วก็ต่อสู้ในกลุ่มหน้าได้ขึ้นไปนำได้แล้วด้วย
ครับ โอ้โห สัปดาห์ที่แล้วเรายังคุยกันอยู่เลยว่า แถวบนเนี่ย
อืม
มีดูคาติ
ใช่แน่นอนสามคันนี้เรามองกันไว้
มี มี อ่า มี Honda กับ Yamaha มาป้วนเปี้ยนแถวกลางตาราง
เราไม่ได้มองถึง เค ที เอ็ม เลย
ใช่ ไม่มองพอมาสัปดาห์นี้ มองมาสนามที่สี่ โอ้โห เค ที เอ็ม มาแล้ว
ใช่ครับ ซึ่งในในรถแข่งของเอ่อมาริเบียเลสเนี่ยได้รับการ
<chuckles>
setting
ครับผม
กับชิ้นส่วนอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนนักแข่งอีกคนคนอื่นๆอีกสามคน
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็เอ่อวันนี้เนี่ยข่าวล่าสุดเลยก็บอสใหญ่ของ Tech ทรี
ครับ
นะครับเอลเว่พองชาราก็ออกมาพูดว่ามันเหมือนว่าเอ่อมาริเบียเลสไปคลิกอะไรบางอย่าง
อือฮึ
เข้ากับตัวรถ อาร์ ซี สิบหก ของของ เค ที เอ็ม
ครับผม
แต่ท้ายที่สุดนะครับปัญหาแรงดันลมยางหน้าที่ที่ต่ำกว่าเกณฑ์
อืม
มันก็เลยทำให้เขาโดนปรับ สิบหกวินาทีนะครับหล่นมาอยู่อันดับที่
อ่าฮะ อืม
สิบสี่
น่าเสียดาย
อ่าแต่ในในแง่ความเป็นจริงเนี่ยกฎเนี่ยมันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะว่ามันทำให้แบบนักแข่งเองสูญเสียโอกาสแล้วก็แบบต้องต้องทำอะไรมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
อ่าฮะ
ทำให้เกมการแข่งขันมันแบบไร้สีสัน
ครับผม
นะครับแต่ว่าสิ่งสิ่งที่เขาออกมาพูดกันนะครับตัวของเอลเวนพงชราวก็ยอมรับว่าในวันนั้นเนี่ยคือพวกเขาก็ก็ตั้งใจที่จะวางกลยุทธ์ในการใช้ลมยางต่ำ
อือฮึ
แล้วพอขึ้นนำได้เนี่ย
อ่าฮะ
เขาบอกว่ามาริเบียเลสก็คือจงใจปล่อยให้มาร์คมาเกสแซง
อืม
แต่สิ่งที่มันผิดแผนคือพอมาร์คแซงได้
ตามไม่ใช่
มาร์คไปริ้วเลย แล้ว
อ่า เค
เออ
อ่า ทาง บี อาร์ เอส ตามไม่ได้
ตามไม่ได้
อ่าฮะ
ตามเอาลมร้อนไม่ได้
ครับผม
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้แรงดันลมยางมันไม่ได้ตามแผนที่คิดไว้เออ
อ่าฮะ ก็เหมือนลักษณะเดียวกันกับตอน ตอนที่มาร์คปล่อยให้อเล็กซ์นำแล้วมาร์คก็ตามได้
ใช่ อันนั้นคือดูดติดแบบเหมือนใช้แบบเหล็กพ่วงไปเลยเออ
ใช่ ดูติดแบบ ล้อเกือบล้อชนล้อเกือบล้อชนล้อเลยแต่
นั่นนั่นคือสิ่งที่เขาวางแผนแล้วก็เตรียมการมาอย่างดีแต่ปรากฏว่าความเร็วของมาร์คในในช่วงแบบหลังจากนั้นเนี่ยมัน
อ่าฮะ ครับผม
มันหนีไปไกล
เร็วเกิน
เออนะครับหนีไปไกลจน บี อาร์ เอส เองตามไม่ทัน
ครับผม
นั่นก็คือสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้ บี อาร์ เอส โดนโทษแรงดันลมยางแต่เขาก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรโดนลิฟโพเดียมไปแต่ไม่เป็นไรแต่ว่า feeling กับความรู้สึกว่ารถมันมาได้อะมันยังอยู่กับทีม
อ่าฮะ อืมใช่
อ่า ก็เก็บการทำงานหนักตรงนี้เพื่อทำงานต่อ
ก็ทำ ก็ทำให้รู้สึกได้ว่าเอาละ ตอนนี้ เค ที เอ็ม เนี่ยสามารถแตะได้ถึงโพเดียมได้บ้างแล้ว
ใช่ใช่
ก็คือความมั่นใจของทั้งทีมช่างนักแข่งเนี่ยมันก็จะกลับมาหมด
อืม ครับ
อ่ะ ขอ ขอหน้าเป็นสรุปผลก็ได้ครับ
นะครับก็ส่วนอันดับสามอันดับสามก็เป็นของเปโก้บัญญายา
อ่า ครับผม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมันปรับไง
อ่า มันปรับใช่
อ่าอันดับมันปรับเนี่ยครับอ่ะพี่โหน่งมาสรุปผลเป็นทางการ
เนี่ย ครับผมก็อันดับหนึ่งนะครับ เป็นมาร์คมาเกสนะครับ อันดับสองเป็นฟรานเชสโกบัญญายาครับ อันดับสามนับเป็นโมบิเดลี่ครับอันดับสี่เป็นซาโก้ครับ
ครับ
อันดับห้าอัลเดอร์แกครับ อันดับหกเป็นอเล็กมาเกสนะครับผม ส่วนอันดับ เจ็ด นะครับ ฟาบิโอ กวาตาราโรครับ อันดับ แปด เปโดร คอสตา อันดับ เก้า ครับ มาโก เบเซกี้ครับ อันดับ สิบ ลูก้า มารินี และอันดับ สิบเอ็ด นะครับ เป็นเอเนียน บาสตินี ตามมาด้วยอเล็กลิน อันดับ สิบสอง แบดบินเดอร์นะครับ อันดับ สิบสาม นะครับ แล้วอันดับ สิบสี่ ก็เป็น อ่า เบียเลส และไอโอกุระครับ แต้มสุดท้ายอันดับ สิบห้า นะครับผม
ครับ
ส่วนอันดับ สิบหก นะครับ ดิเจียอันโตนิโอครับ ลาอูเฟอร์นันเดส อันดับ สิบเจ็ด และก้องสมเกียรติจันทราอันดับ สิบแปด ครับผม
เออดิกเจียก็น่าเสียดาย เพราะว่าโดนอเล็กมาเก็ตเดินคันเร่งมาชน
ครับผม อ่าฮะ
เขาก็ออกมาพูดว่า โอ้ race ผมนี่โดนพัง โดนทำลายล้าง <laughs> โดยอเล็กมาเกสเลยนะครับ
<laughs>
ในขณะที่ก้องสมเกียรติจันทรานะครับ เริ่มตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์เนี่ย วันศุกร์ดีวันเสาร์ในรอบ
ครับผม
sprint เนี่ย หาความเร็วไม่เจอเลย
อืม
ก็ห่างจากผู้นำ สามสิบเอ็ด วินาที แต่ว่า
ครับผม
พอเข้าสู่รอบ main กลางปีนะครับ feeling เริ่มกลับมาแต่ก็ยังไม่ได้ดีที่สุดนะครับ แต่ว่า
ครับผม
สิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นคือยกระดับได้ขึ้นทุกวัน
อืม
โดยเฉพาะในวันอาทิตย์นะครับ คือในวันเสาร์แข่ง สามสิบเอ็ด รอบ อ่า แข่ง สิบเอ็ด รอบใช่ไหม
ครับผม
ตาม สามสิบเอ็ด นะครับ
อ่าฮะ
ตาม สามสิบเอ็ด วินาที
อือฮึ
นะครับ แล้วพี่หนงดูนะครับ แล้วดูว่า เอ่อ ในส่วนของวันอาทิตย์แข่งบวกไปอีก บวกไปอีกเท่าตัว
อีกเท่าตัว
แต่ก็ตามมาเป็นสามสิบแปดนั่นหมายความว่าเขา improve เวลาได้ดีนะครับ
ตาม อ่าฮะก็เพิ่มอีกแค่เจ็ดวิ อ่าฮะ
ปรับปรุงได้ดี
ครับผม
ก็เดี๋ยวรอดูครับ สู่สัปดาห์นี้ว่ากล้องจะทำได้ดีแค่ไหน มีข่าวล่าสุดเรื่องอาการบาดเจ็บเล็กน้อยด้วย
ใช่ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเรื่องคอเก้มาตินกันก่อนครับผม
ครับ
ก็โหถือว่า โคตรซวย พูดคำเดียวเลย แบบซวยแบบ ซวยจัดๆเลยสำหรับคอเก้มาตินครับผม
เออนี่ฮะ ฮอฮอเรมาติน
ฮอเฮมาตินนะครับผม
ครับ ก็แชมป์โลกครับ กลับมาแข่งขันในสนามได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ในการแข่งขันที่กาตาร์หลังจากที่พักไปนานร่วมสูน่าจะสี่เดือนอ่ะ
ครับผม
สี่เดือนกว่าๆนะครับ กว่าจะกลับมา แล้วสุดท้ายครับ มาพลาดล้มตรงโค้ง
โอ้โห
สิบสอง จังหวะที่ขับล้นขอบ curve ไปนะครับแล้วยางหลังมันไปปีนขอบ
ครับผม
curve แล้วก็เลยทำให้เกิดอาการสไลด์
อ่าฮะ
แล้วมาตินเองก็ไม่ได้หลุดออกไปข้างนอกนะครับ ก็ตกล้มแล้วก็ตัวเนี่ยตกอยู่บนขอบ curve แล้วโดนฟาโบดิจิอานันโตนิโอตามเข้ามา
โอ้โหตอน
ชนซ้ำ
ตอนดูภาพนี้แบบ โอ้โหเสียววูบ
แต่ไม่ คือ คือมันชนแหละ แต่ว่าเป็นแค่เสี้ยววิ
อืม
อาจจะ อาจจะสัมผัสแค่แบบ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง วิ แต่ว่ามันก็แรงเฉื่อยตรงนั้นมันค่อนข้างเยอะ
อ่าฮะ ใช่แรงใช่ครับผม
ก็มาตินครับ ก็กลายเป็นว่า หลังจากตรวจร่างกายโดยละเอียดแล้วนะครับ
อ่าฮะ
ก็มีอาการบาดเจ็บบริเวณซี่โครงนะครับ กระดูกซี่โครงหักทั้งสองฝั่งเลย
ครับผม
สิบเอ็ด ซี่
โอ้โห
กระดูกริบเนี่ยแหละครับ
อือหือ
ที่เราได้ยินกัน แล้วก็มีภาวะปอดรั่ว
โอ้โห
ก็เลยทำให้ต้องทำให้ต้องมีการแบบเหมือนเจาะสาย สร้างแรงดันภายภายในไม่
อ่าฮะให้บอร์ดจะได้หายใจได้
ใช่ครับ
อ่าฮะ
นั่นก็ก็เลยทำให้ฮอร์เก้มาตินเองนั้นเอ่อต้องพักนะครับอย่างน้อย สองถึงสาม เดือน
อืม
ก่อนที่จะกลับมาแข่งขันได้นะครับตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลที่กาตาร์ได้แล้วแต่ว่า
ครับผม อ่าฮะ
เนื่องจากภาวะปอดรั่ว
อืม
มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะเดินทางด้วยเครื่องบินได้เพราะว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยมันมันต้องสู้กับแรงดันอากาศ
เนี่ยฮะด้านข้างเนี่ยครับผมที่เจาะเข้าไปก็จนกว่าตัวเนื้อถ้าผมจำไม่ผิดคือเนื้อเยื่อปอดจะสมานกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะเพราะว่ามันจะรักษาตัวเองได้
ข้างบน อืม ใช่เขาก็บอกว่ามันไม่ได้แบบรั่วเยอะมาก
อ่าฮะ
นะครับก็ต้องรอประมาณจากตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุนะเขาบอกว่ารอประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
อืม
ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของเอ่อทีมเองอภิเลียนะครับก็วางแผนที่จะพยายามหาเครื่องบินพิเศษเพื่อให้มาตินนั้นได้บินกลับมาพักที่บ้านเกิดได้ก็คือที่สเปนจะได้มารักษารักษาต่อที่บาร์เซโลนา
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ ครับผมก็ถือว่าต้องให้กำลังใจกันเยอะๆเลยสำหรับฮอเอมาตินนะครับผม
ใช่ใช่ใช่สวยนะแต่ก็ก็ต้องรอแหละนะครับว่าจะเป็นยังไงการมันอาจจะไปซ้ำรอยกับเหตุการณ์ของมาร์คมาเกสที่เขาเคยบาดเจ็บซ้ำซ้ำซ้ำอ่ะ
อ่า ครับผม
สองปีผ่าตัดใหญ่สี่ครั้งซึ่งมาตินเองต้องเริ่มทบทวนแล้วล่ะว่าการกลับมาครั้งนี้จะต้องสมบูรณ์กว่าเดิม
อืม มาเนี่ยครับ
ส่วนนี้เป็นอัปเดตอาการล่าสุดนะครับของก้องสมเกียรติจันทรา
ครับผม
นี่เป็นแขนแขนขวา
แขนขวาของเนี่ยลายคุ้นๆนะนี่นี่อันนี้ของก้องสมเกียรตินะครับผม
ครับ
ก็เจ้าตัวก็มีอาการอาร์มปั๊มอีกครั้ง
อืมคือจริงๆอาร์มปั๊มเนี่ยมันมันมาได้เสมอแหละ
ครับผม
สำหรับนักแข่งที่ต้องใช้กล้ามเนื้อท่อนแขนด้านล่างเยอะๆ
อ่าฮะ
เกร็งเพื่อควบคุมรถนะครับไม่ว่าจะเป็นนักแข่งทั้งทางฝุ่นทางเรียบพวกนี้
ครับผม
แล้วยิ่งมาเจอรถ MotoGP ที่พลังกำลังมันเพิ่มขึ้นมหาศาล
ใช่ครับผม
นะครับนักแข่งหลายคนเจอ
ซึ่ง ใช่หลายคนบอกว่าอ่ะเป็นไปแล้วนี่ผ่าไปแล้วนี่
อืม
ซึ่งอาการนี้ไม่หายขาดสำหรับนักแข่ง
ไม่หายขาดไม่หายขาด
นะครับผมสำหรับกล้องยิ่งขยับขึ้นมาเป็นรุ่นใหญ่ด้วยเนี่ย
อ่า
ก็คือต้องใช้พละกำลังเยอะมาก
ครับ
นะครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังดูอาการอยู่ว่าประเมินอยู่ว่าจะเป็นยังไงแต่คิดว่าน่าจะลงได้ตามปกติไหมพี่เก่าครับ
ประเมิน คือถ้าเกิดมันมันหนักมากไปอ่ะบางทีนักแข่งเองก็อาจจะลงไปขี่แล้วมันก็อาจจะมีผลที่ไม่ได้เป็นผลดีมากนัก
ครับผม
แต่ผมมองว่าทางทีมอาจจะอาจจะเข็นลงแล้วก็รอดูอาการสักหน่อยที่เฮเรสก่อนนะครับ
อ่าฮะ
แล้วสิ่งสิ่งที่ผมว่าถ้าเกิดแบบร่างกายมันยังไหวนะ
อือฮึ
ขี่ไปจนจบครึ่งฤดูกาล
ครับผม
นะครับแล้วก็ค่อยพักช่วงนั้นน่ะหรือว่าต้องรอรอเว้นช่วงที่จะผ่าตัดอย่างน้อยๆคือให้การแข่งขันมันเว้นช่วง
แล้วค่อยผ่า อือฮึ
สองถึงสาม สัปดาห์
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้อาร์มปั๊มครับผ่าก็ใช้เวลาพักประมาณ เจ็ดแปด วันฟื้นตัวอีกสักเล็กน้อยก็ก็เริ่มกลับมาใช้งานได้แล้ว
อาการมันคล้ายๆกับเราเป็นตะคริวไหมครับพี่เก่า
คล้ายกันคล้ายกัน
คล้ายกันใช่ไหม
ครับแต่ว่ามันจะ ปวดหนักอ่ะพี่โหน่งนึกออกไหมแล้วมันไม่คลายไง
อืมปวดหนัก อ๋อตะคริวเรายังมีมีวิธีการคลายมีวิธีนู่นนี่นั่น
ก็ คือคุณ คือถ้าคุณเป็นตะคริวคุณหยุดคุณมาแบบยืดอะไรได้ใช่ไหมแต่อันนี้คือคุณต้องขี่รถตลอดเวลา
อ่ายืดอะไรมันก็หาย อืมโอ้โหแต่แต่เคยสัมภาษณ์น้องเขาบอกโหพี่มันเจ็บมากเลยนะ
ใช่ครับ
แบบเจ็บแบบโหร้าวทั้งแขนไม่แบบคันเร่งก็บิดไม่ได้เบรกก็กำไม่ได้
ใช่ ใช่
อือหือ
เนี่ยแหละครับก็เดี๋ยวมารอดูครับก้องสมเกียรติกับการแข่งขันสุดสัปดาห์นี้ว่าทีมแพทย์จะประเมินอย่างไรนะครับวิธีการรักษาที่จะให้หายขาดก็คือการผ่าตัดอย่างเดียว
นะครับผม อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าถ้าจะแบบถ้าจะยื้อเพื่อแข่งต่อให้ถึงช่วงที่จะได้พักแล้วก็มีเวลาผ่าตัดแล้วฟื้นฟูจริงๆเนี่ย
อืม ผ่าตัด อ่าช่วงพัก season ก็ไอช่วงพักครึ่งฤดูกาลก็ประมาณเดือนหนึ่งเดือนเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งหรือว่าอาจจะแบบโอ้แต่แข่งยุโรปมันติดติดกันเลยนะ
อือฮึ
ก็ต้องรอดูครับว่าเขาจะประเมินอย่างไรว่าจะยื้อต่อไปแล้วก็ใช้วิธีเนี่ยกายภาพบำบัด
อ่าฮะ
ได้ใช้คลื่นไฟฟ้าอะไรช่วยแทนไปก่อน
ครับผมเพราะว่าถ้าสมมติตัดสินใจผ่าตรงเนี้ยก็อย่างพี่เก่าพูดครับช่วงนี้คือหลังจากนี้คือยุโรปติดติดกันแล้วมันจะพลาดมันแบบพลาดสองสามสนามนี่มันนะไม่ไม่ work ไม่ดี
อืม ใช่ แล้วมันเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ที่เขากำลังแบบจะต้องคือสุดสัปดาห์นี้สำคัญนะครับ
ครับผม
การแข่งขันที่เฮเลสคือแข่งเฮเลสจบปุ๊บจะมีการ test ในช่วง Official Testing
อ่าฮะ
ซึ่งจะมีของใหม่ๆมาจากทีมวิศวกรของ Honda จำนวนมาก
ครับผม
ซึ่ง Alberto Puig ก็ออกมาพูดว่าเนี่ยสุดสัปดาห์นี้สำคัญมาก
อืม
นะครับแล้วก็จะมีแบบชิ้นส่วนใหม่ๆมาให้ลองเยอะ
อ่าฮะ
แล้วก็อีกเรื่องนึง
อือฮึ
นะครับคือ Honda ก็มีการขยับตัวนะครับส่ง Wild Card ครั้งแรก
ครับผม
ลงแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับใน Spanish Grand Prix โดย
ครับ ผม
Aleix
เอสปากาโลครับผม
Espargaro นี่ครับ Aleix นักบิดทดสอบครับชาวสเปน
เนี่ย อ่า อย่างนี้ก็คือเป็นคนที่ยี่สิบสามถูกต้องไหมครับในสนาม
ถูกต้อง
อ่าฮะ
ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน
ครับผม
จากยี่สิบสอง มาเป็น ยี่สิบสาม นะครับก็ต้องรอดูว่าค่ายอื่นจะมี wild card ไหม
อืม
เอ่อดูคาติ
แต่ละค่ายเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ wild card อยู่อยู่อยู่ที่ที่ค่ายอยู่แล้วไหมครับว่ากี่คนกี่ครั้งหรืออะไรเงี้ยพี่เกา
ใช่มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วครับก็อาจจะผมว่าอาจจะมี เค ที เอ็ม ด้วยไหมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการ confirm มา
อืม
Yamaha ก็ยังไม่มี confirm
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่า Yamaha เองตอนนี้ก็ตัวของ Augusto Fernandez เนี่ยยืนยันแล้วว่าจะลงขี่แทนมิเกล โอลิเวร่าต่อ
อ่าฮะ
เนี่ยครับแล้วก็มีการรายงานมานะครับว่าอเลชเองก็จะลงมาทดสอบ
อืม
ขี่แบบ full race ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ครับผม
เป็น wild card ครั้งแรกให้กับ เอส อาร์ ซี ด้วยรถของ Honda ที่เป็นต้นแบบอาจจะไม่ใช่ตัวใหม่ทั้งหมดแต่ว่าสิ่งที่อยู่ไส้ในนะครับก็คือเครื่องยนต์ใหม่
อ่าฮะ ครับผม อืม
ที่มีการปรับเซตตั้งค่าใหม่เพราะว่า
ครับ
ปัญหาใหญ่ของ Honda ในตอนนี้คือพละกำลังเครื่องยนต์ที่เป็นรองคู่แข่งค่อนข้างเยอะ
อืม
เพื่อเรียก top speed มาช่วยนักแข่ง
ครับผม
ครับ
นะมาก็มาดูกันเลยดีกว่าครับสุดสัปดาห์นี้นะครับที่เฮเรสนะครับผมที่สนามเซอร์กิตเดเฮเรสอังเคลนิเอโตนะครับผม
ครับ ครับโอ้โห
เนี่ยเป็นไง
เซอร์กิโต้เซอร์กิโต้
เซอร์กิโตโอ้โหแง่ยังจะผิดเลย <laughs> นะครับผม ที่ประเทศสเปนในรายการ Spanish Grand Prix นะครับ
ครับ
ก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ใช่เป็นสนามแรกในในโซนยุโรปนะครับ
อ่า
แล้วก็หลังหลังจากนั้นก็จะลากยาวไปจนถึงช่วงของการพักฤดูกาลนะครับ
ครับผม ครับผม
นี่ครับเฮเรส เป็นหนึ่งในสนาม
นะ
high speed นะครับ แล้วก็โค้ง
อือฮึ
high speed เยอะมาก
ครับผม
ต้องใช้ความแม่นยำในการเข้าลายสูง
นะ
แล้วนักแข่งที่แข่งในยุโรปอยู่แล้วเนี่ย คุ้นเคยกับสนามนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมา
อะฮะ
ถ้านับปัจจุบันนะ
อืม
นักแข่งที่ชนะมากที่สุดในปัจจุบัน
ครับผม
ก็คือเปโก้ บาญญา
อื
ในสนามนี้
ม มา อิตาเลียนมาชนะใน ใน Spanish นะ
ใช่ครับ แต่ว่าเปโก้เองก็โอ้เราก็ว่าไม่ได้ เพราะว่าเขาเติบโตอยู่ในสเปนมานาน
ใช่ครับ ก็
มาตั้งแต่อายุสิบสี่อ่ะ
อย่างที่เรารู้กันนะครับว่านักแข่งส่วนใหญ่ก็จะมีเบสส่วนใหญ่เกือบทุกค่ายเลยจะอยู่ที่ที่ยุโรปแล้วก็อยู่ที่สเปน
ยุโรป
คือสเปนก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์
เพาะพันธุ์เนี่ย
นะ เพาะเพาะเพาะนักแข่งเนี่ยชั้นยอดเนี่ยหลากหลายมากเลยนะครับผม
ใช่ ก็คือที่ที่เฮเรสเนี่ยนักแข่งทุกคนหรือว่าพวกทุกทีมมันมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็จับตาดูให้ดีอาจจะไม่ใช่แค่ อาจจะไม่ใช่แค่เพียงดูคาติที่โดดเด่นเพียงทีมเดียว
อืม
นะครับ อาจจะมีชื่อของบรรดาทีมในยุโรปที่ที่แข็งแกร่งมากขึ้นในเรื่องของของผลงาน
ครับ อ่าฮะ
อันนี้ต้องจับตาดูกัน
ก็สนามความยาว สี่จุดสี่สอง กิโลเมตรนะครับผม ก็ MotoGP แข่ง ยี่สิบห้า รอบครับ โมโต ทู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ โมโต ทรี สิบเก้า ครับผม
ครับ
นะ
ตารางหน่อยไหม
อ่า มีตารางไหมครับ ก็กลับมาดูกันช่วงเย็นๆนะครับผม
ครับ
นี่ฮะ
นี่ครับ ตารางแข่ง อ่ะ พี่หนงไล่หน่อยครับ ตั้งแต่วันศุกร์
เริ่ม เริ่มบ่ายสองครับผม ก็ โมโต ทรี นะครับ อ่า free practice หนึ่งนะครับผม แล้วก็บ่ายสองห้าสิบนะครับ โมโต ทู free practice หนึ่ง เช่นเดียวกัน แล้วก็ free practice หนึ่ง
ครับ
ของ MotoGP นะครับ อ่า สามโมงสี่สิบห้านะครับผม
อืม
ส่วนเริ่ม practice นะครับ ก็เป็น โมโต ทรี นะครับ เริ่ม หกโมงสิบห้า ต่อด้วย หนึ่งทุ่มห้านาทีเป็น โมโต ทู นะครับ แล้วก็ MotoGP สองทุ่มจนถึง สามทุ่มครับผม
ครับ
ส่วนวันเสาร์นะครับ ก็ free practice สองนะครับ โมโต ทรี ก็เริ่มบ่ายสามสี่สิบนะครับ บ่ายสี่ยี่สิบห้าเป็น โมโต ทู ครับ
ครับ
แล้วก็บ่ายสามสิบนาทีนะครับ เป็น MotoGP free practice สอง
อืม
แล้วก็ต่อด้วยเลย คิว หนึ่ง ครับ Qualify หนึ่ง นะครับ MotoGP บ่ายสามห้าสิบนะครับ
ครับ
แล้วก็สี่โมงสิบห้าก็เป็น คิว สอง ครับผม แล้วก็มาเบรกด้วย โมโต ทรี คิว หนึ่ง นะครับ ห้าโมงห้าสิบ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ต่อด้วย สิบแปดจุดหนึ่งห้า เป็น โมโต ทรี คิว สอง นะครับ
ครับ
ส่วน โมโต ทู คิว หนึ่ง นะครับ สิบแปดจุดสี่ห้า และต่อด้วย คิว สอง สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ สองทุ่มตรง Sprint Race นะครับ MotoGP
โอ้โห นะ ลากยาว
มา
ลากยาว แต่ว่าก็จบเวลาสวยๆ
ใช่ครับผม
ครับ
ต่อด้วย วัน main race นะครับผมก็ Moto ทรี สตาร์ท สี่โมงเย็นนะครับผม Moto ทู ก็ ห้าโมงสิบห้า และ MotoGP นะครับ หนึ่งทุ่มตรงนะครับผม
ครับ
นะ
การแข่งขันที่นี่ครับ ถ้าเราดูจากสถิติเรื่องของจำนวนชัยชนะนะครับ เปโก้บานาย่า
ครับผม
นะครับ ก็ชนะมา สาม ครั้ง
อืม
มาร์ค มาเกสก็ชนะที่นี่ สาม ครั้งเหมือนกัน
ครับผม
ก็มาร์ค มาร์คเนี่ยชนะก็ในปี สองพันสิบสี่ สิบแปด สิบเก้า นะครับในขณะที่เปโก้ชนะ
อือฮึ
สาม ปีล่าสุดติดต่อกัน
ครับผม
สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่
อืม
แล้วในมือของเขาเป็นรถดูคาตินะครับ
ครับผม
และทีนี้เนี่ยในสนามที่เปโก้แข็งแกร่งอย่างนี้ มาร์ค มาเกสจะเป็นยังไง อันนี้ยังมองไม่ออกนะ ผมมองว่าความแข็งแกร่งอ่ะมันมันยังอยู่แหละนะครับ แต่ว่าปัญหาคือมาร์ค มาเกสพี่หน่งอย่าลืมว่าเขาเคยล้มหนัก แล้วก็มีความทรงจำแย่ๆกับเฮเรส
อือฮึ
สนามที่ทำให้เขาล้มจนต้องจนต้องพักยาว
ครับผม
ก็คือที่เฮเรสนี่แหละ
อืม
มันอาจจะมีอะไรแวบๆขึ้นมาไหม
อืม
อืม
อาจจะมีแบบเสียวๆโค้งที่ล้มอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ แต่ผมก็ยังมองว่าในในกลุ่มหน้าก็ยังเป็นนี่แหละ มาร์ค เปโก้ กับอเล็กซ์ที่จะยังได้สู้กัน
ครับผม
สนามนี้อเล็กมาเกสอาจจะมีลุ้นเป็นผู้ชนะก็ได้
อ่าฮะ
อาจจะมีลุ้นเป็นผู้ชนะนะ ถ้าเขาแบบนิ่งๆนะ
ครับผม
คนที่ได้ pole เยอะสุดที่นี่ พี่โหน่งคิดว่าใครครับ
อืม
ลอสซี่
อืม <chuckles>
<laughs> แล้วก็ในยุค MotoGP เนี่ยลอสซี่ชนะเยอะสุดนะครับเจ็ดครั้ง
ครับผม อืม
สถิติที่นี่นะครับ All Time Lap Record เป็นของเปโก้บานาย่าทำไว้ในปีที่แล้ว
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ Best Pole ก็เป็นของเขา
ครับผม
ปีที่แล้วเนี่ยเปโก้ได้ pole แล้วก็ชนะ
อ่าฮะ แต่
แถมยัง Best Race Lap ก็เป็นของเขาอีก
ครับผม ก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ท้าทายของเปโก้อย่างมากนะฮะ
นะ ใช่
นะครับ มาเจอมาร์คฟอร์มแบบนี้เหนื่อยแทน
อืม
พูดตรง
แต่ปีที่แล้วมาร์กเองก็ไม่ได้ขี้เหร่กับรถแข่ง จี พี ยี่สิบสาม ก็เป็นรองเปโก้แค่นิดเดียว
ๆ ครับผม
นะครับ แต่ว่าพอมาขี่รถในสเปคเดียวกันน่ะ ปีนี้เราเห็นได้ชัดเจนว่ามาร์ค มาร์คเหนือกว่าเปโก้อยู่ประมาณครึ่งก้าว
อ่าฮะ
นะครับ พอเปโก้ก้าวเข้ามาใกล้ มาร์คก็หนีออกไป
ครับผม
และสิ่งสำคัญเลยคือมาร์คมาเกสเนี่ย ถ้าเราดูวิธีการทำงานนะครับ ในฤดูกาลนี้นะ
อืม
สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยพอพอใช้รถแข่ง จี พี ยี่สิบห้า สเปคเดียวกันกับเปโก้บานาย่าเนี่ย วันศุกร์วันเสาร์มาร์คไม่ต้องรอเวลานาน
อือฮึ
ลงไปขี่ปุ๊บเร็วปั๊บ
อ่าฮะ <chuckles>
เย็นวันศุกร์ก็เร็วแล้ว
ครับผม
วันเสาร์วันเสาร์ก็เร็ว sprint ก็เร็วแล้ว แต่เปโก้บานาย่า
ครับผม อ่าฮะ
กว่าจะลงตัว
อืม
ต้องมาถึงวันอาทิตย์
ครับผม
นี่นี่คือสิ่งที่แตกต่างที่สุดสำหรับเปโก้บานาย่าและก็มาร์คมาเกสในชั่วโมงนี้
อ่าฮะ
อืม อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ครับผม
นะครับ
พี่เก่าครับ แล้วถ้าตอนเนี้ย
ครับ
ถ้าทีมอื่นจะสู้เนี่ย จะมีใครสู้ได้ไหมในการดึงมาร์กกลับไป
Honda
ไหว
ก็ไม่แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าดึงกลับไปแล้วรถคุณพร้อมให้มาร์คหรือเปล่า
อืม นอกจากเงินแล้วก็ต้องดูนักแข่งก็จะดูอ่าสภาพทีมสภาพรถด้วยว่าว่าสามารถไปถึงจุดที่เขาต้องการหรือจุดสุดยอดได้หรือเปล่า
ใช่ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามาร์คคงมองอย่างรอบคอบที่สุดคือการจะไปขี่รถที่มันอาจจะเสี่ยงให้คุณล้มหนักๆได้อีกครั้งหนึ่งอะ
อ่าฮะ
ในช่วงปลายอาชีพแล้ว
อืม
นะครับมันมันคงไม่ใช่เรื่องที่ดีสำหรับเขา
ครับผม
อืม
อ่าคุณปาร์คแจ้งมาบอกสนามเคเลสก็จะประเดิม MotoGP Rookie ครับนะครับผม
ใช่ใช่ใช่นะครับก็จะมีก็จะมีนักแข่งไทยน้องไมค์คิวเกียรติศักดิ์สิงหพงษ์ลงด้วยอ่ะจับตาดูน้องคนนี้
มีนักแข่งไทย ครับผม อ่า ครับผม
น่าจะน่าจะมีโอกาสสร้างผลงานที่ดีได้
อ่าฮะอ่าก็สุดสัปดาห์นี้นะครับสำหรับ MotoGP
ครับก็มีหลายหลายประเด็นที่ที่น่าสนใจนะครับคือนอกจากการแข่งขันแล้วจบการแข่งขันการทดสอบเนี่ยตรงนี้สำคัญ
อือฮึ
สำหรับทุกค่าย
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นดูคาติเองจะลองแชสซีใหม่นะครับหลังจบหลังจบการแข่งขันจบการทดสอบเนี่ยน่าจะมีการอัปเกรดแชสซีในรถดูคาติ
อือฮึ
จี พี ยี่สิบห้า
อ่าฮะ
ให้ให้มาร์คให้ดิกเจียแล้วก็ให้เปโกบานาย่าอันนี้เป็นการคาดการณ์จากการให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
ครับผม
ของจีจี้ลาลินยา
อ่าฮะ
ค่ายอื่นๆก็น่าจะมีการอัปเกรดอยู่พอสมควร
ครับผม
โดยเฉพาะ Honda กับ Yamaha
อืม
นี่แหละสำคัญ
ครับ
Honda รอเครื่องรอเครื่องดูว่าเป็นยังไงเครื่องยนต์ใหม่นะครับ
<chuckles> อ่าฮะก็หมดเวลาแล้วครับผมก็ขอบคุณ
หอมปากหอมคอ
สปอนเซอร์ก่อนครับผม
ครับ
ขอบคุณ จี พี พี ครับอยู่กับเราตั้งแต่วันเทปแรกยันเทปปัจจุบันนะครับเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมานะครับ
ครับ
Honda ครับ Honda Race to the Dream นะครับมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพนักแข่งไทยสู่ MotoGP ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม
ขอบคุณทั้งสามผู้ใหญ่ใจดีเลย
ครับผมผม
เอาละครับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ
ครับผม
หมดเวลาแล้วสำหรับ Speed Up ในวันนี้พี่โหน่งชนนท์กำดิตผมเก๋ายงพงษ์และทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
สามารถติดตาม TSP Thai Sport Plus ทาง Facebook YouTube TikTok และ ไลน์ Official TSP Thai Sport Plus ติดต่อโฆษณาได้ทาง